วันนี้พามาชมกับตัวท็อปกันเลยคุณผู้ชมครับ กับตัวนิสสันอเมร่านะครับ เป็นตัว 1.0 VL กล้อง 360 คันนี้ปี 2020 ราคาอย่างดีไฟหน้า Full LED ครบๆแบบนี้มากับสีเทาเข้มครับ สีนี้บอกเลยว่าขายดีตลอดกาลผ่อนไม่แพง rate ผ่อนประมาณ 6,000 เท่านั้น ใครสนใจนะครับ รถประหยัดน้ำมันออปชั่นดีภายในกว้าง ดูคลิปนี้ได้เลยคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าและทุกคนเลยนะครับ ที่เป็น FC ที่ติดตามช่องของผมอยู่นะครับ วันนี้ผมวุฒินะครับจากทางบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับ ก็พามารับชมกับรถ ECO CAR อีกหนึ่งรุ่นครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้านิสสันอเมร่าอีกแล้วนะ รุ่นนี้ต้องยอมรับครับว่าเป็นรถที่ขายดีมาเท่าไหร่ก็ขายออกไวมากๆนะครับ อยู่กันเนี่ยไม่ถึงสัปดาห์นะครับ ติดจองไวมากๆ แล้ววันนี้ที่เอามาให้รับชมเนี่ยนะครับ เป็นตัวรถบ้านไมล์หลักหมื่นตัวท็อปเลยนี่ใครพลาดคันที่แล้วสีขาวไปนะรีบมาจัดคันนี้ได้เลย มาในรุ่น 1.0 VL ตัวท็อปไฟหน้า Full LED แบบนี้เลยนะราคาขายให้แบบถูกๆครับวันนี้ 349,000 ผ่อนได้ครับค่างวดประมาณ 6,000 เท่านั้นพี่ดูครับและได้รถสเปคแบบนี้ไปใช้บอกเลยเนี่ยยังไงก็สบายใจ พี่ๆไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะ จองกับผมมาปุ๊บ ผมเอารถเข้าไทยพัฒครับ ยางน้ำมันเครื่องเบรกแบตเตอรี่ช่วงล่างตั้งศูนย์ผมดูแลให้ครบจบทุกอย่างเลย มาตรฐานแน่นอนรับประกันนะ แล้วก็รถเนี่ยนะครับผมตรวจสภาพรถให้อีก 274 รายการ มีใบเซอร์การันตีแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะย้อมแมวนะครับ บริษัทผมเปิดมาแล้วมากกว่า 26 ปี ฉะนั้นเรื่องมาตรฐานไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับ search ดูประวัติก่อนได้ครับ บริษัทเพชรยนต์นะ ส่วนผมเองก็เป็น เซลล์นะครับอยู่ที่นี่มานานหลายปีแล้วนะครับ นี่ป้ายพนักงาน นะห้อยคออยู่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารถจะสวยขนาดไหน แต่ราคานี้ผ่อน 6,000 ถือว่าไม่แพงครับนะฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับ พวกนี้ไม่ต้องดาวน์นะครับ ไม่ต้องค้ำรายได้สักประมาณ 14,000 13,000 14,000 เป็นเจ้าของคนเดียวได้เลยแบบจบนะครับ สะดวกสบายนะเอกสารไม่ยุ่งยากครับ ใครเป็นพนักงานบริษัทใช้แค่ตัวสลิปเงินเดือน ย้อนหลัง 3 เดือนพอนะแล้วก็statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็บัตรประชาชนแค่นั้นนะครับ ใช้แค่ 3 อย่างพอนะครับ ทะเบียนบ้านไม่ต้องแล้วนะครับ จัดได้เลยนะครับ มายื่นเอกสารได้เลย แต่ถ้าใครไม่สะดวกมาไม่ต้องกังวล นะครับ ที่อยู่บ้านได้เลยนะครับ จองรถกับผมเข้ามาคุยรายละเอียดสอบถามสเปค ลูกค้าอาชีพ เครดิตกันเรียบร้อยนะครับ อยู่บ้านได้เลย เดี๋ยวผมส่งไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นเอกสารถึงบ้านลูกค้าให้นะครับไม่ว่าจะอยู่ 77 จังหวัดอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ จัดให้ได้หมดไม่ต้องห่วงสอบถามพูดคุยกันนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องโครงสร้างรถกันก่อนเลยนะครับซื้อรถต้องดูโครงสร้างนะโครงสร้างต้องเดิมแบบนี้ครับน็อตไม่มีการถอดเห็นไหมครับ ทุกอย่างเดิมทุกจุดเลยเนี่ยครับแก้มข้างน็อตต้องไม่มีการขันการไขเห็นไหม นะรอยสีรอยเขาชุบกันอะเดิมหมดทุกอย่างนะครับ แก้มข้างทุกอย่างต้องเดิมแบบนี้ครับ นะส่วนภายในซีลนะครับเบ้าหัวโช้คนะครับรอยเม็ดอาร์คเบ้าหัวโช้คต้องอยู่เดิมสมบูรณ์ นะครับคานหน้าต้องแบบนี้นะครับนี่คือยังไม่ได้ล้างนะครับคือสภาพเดิมๆแต่ให้ดูก่อนเลยว่าสวยครับ เห็นไหมคานหน้าทุกอย่างตรงสวยนะครับคัดซีไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ ไม่มีโดนไม่มีคอครับ น็อตด้านขวาด้านซ้ายต้องเหมือนกันครับสวยงามทั้งหมด นะครับไม่มีแกะนะครับฉนวนกันความร้อนนะครับรอยเหรียญบาทรูระบายซีลด้านหน้าต้องเดิมทุกจุด 100% มก.ทุกอย่างอยู่ครบสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับใครสนใจนะครับกับตัว Almera รีบเลยนะครับติดต่อเข้ามานะครับ 349,000 พี่ดูเครื่องยนต์ก่อน นะเครื่องยนต์เป็น3สูบเทอร์โบนะครับประหยัดน้ำมันนะเฉลี่ยแล้วก็เยอะนะคันนี้นะครับทำได้ดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญเลยเรื่องของอัตราเร่งดีนะครับเห็นเป็นเครื่องเล็กแบบนี้แต่พอเรา ขับแรงๆเร่งแซงเนี่ย มันดีนะมันเร่งแซงทันใจไม่อืดนะครับเห็นแบบนี้นะครับอัตราเร่งดีตอบโจทย์สวยน่าใช้ใครหาอยู่จัดครับทีนี้มาดูเรื่องด้านข้างตัวรถกันบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวล้อแม็กยางนะครับก็ ยางสวยเลยนะคุณผู้ชมโตโยต้านะคะส่วนยางเนี่ยปี 24แม็กขอบ 15นะครับยางก็เป็นสเปค 195/65 ขอบ 15 ครับหน้ายางหนา นะครับบอกเลยว่า feeling แบบนี้นุ่มนวลขับเนี่ยสบายมากๆนะครับ กันศาสตร์มีมาครบนะครับแล้วก็มือจับประตูเป็น Smart Entry เรียบร้อยกล้องมีมาให้ครบคันพร้อมใช้ เปิดมาดูด้านในกัน นะครับด้านในนะครับเป็นพลาสติกนะครับสีดำนะครับลาย Kevlar คาร์บอนแบบนี้ครับนะอันนี้เป็นสเปคเดิมโรงงานมีมาให้แบบนี้แล้วนะแล้วดูครับภายในครับได้เป็นเบาะผ้านะฮะ two-tone จอดตากแดดนานๆไม่ร้อนครับตัวเบาะสวยเป็นสีดำตัดกับสีเบจแล้วดูภายในครับ สวยมากเลยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็แผงข้างหน้านี่ครับเป็นหนังแบบนี้ชัดเจนนะจอขนาดใหญ่มีกล้อง 360 คลิกดูได้เลยเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะใครอย่าเพิ่งกดออกไปไหนเดี๋ยวพาดูครับรอสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวนี้มาดูด้านหลังกันก่อน นะครับด้านหลังเปิดมาแผงประตูหลังสวยงามนะโลโก้นิสสันอยู่ครบครับกระจกเดิมนะล็อกเด็กมีมาภายในสวยกริบครับพลาสติกลายคาร์บอน นี่349,000ผมมองว่าคุ้มนะถูกกว่า Vios ด้วยซ้ำไปนะครับได้รถปีใหม่แล้วก็ หน้าตาเนี่ยดูดีออปชั่นเยอะครับ ถ้าใครเน้นแบบว่าซื้อรถแล้วเน้นออปชั่นเลยเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับเขาทำได้ดีครับกับตัว Almera นะครับด้านท้ายไฟท้ายเป็นแบบ LED ครับสวยงาม นะเลขทะเบียนครับ5829เลขนี้เลยนะแล้วก็โลโก้ด้านท้ายนะครับแล้วก็ตัวพลาสติกด้านหลังเห็นไหมเป็น Kevlar คาร์บอนทั้งหมดหล่อครับ น่าใช้ครับใครหาอยู่จัดได้เลย นะครับมาดูด้านหลังการน็อตเดิมครับ ไม่มีขันไม่มีไข นะได้แบบนี้ไปใช้ยังไงก็สบายใจครับโครงสร้างเดิมเกรด A นะครับ รอยด้านข้างเห็นไหมเม็ดอาร์คชัดเจนครับสวยสมบูรณ์ ซ้ายขวานะครับถาดรองด้านหลังนะครับมีมาให้ครบรอบคันครับคันนี้พรม 3D นะมีมาให้ครบ นะเปิดด้านหลังมานะครับพวกปั๊มลมน้ำยาป่ายางมีมาให้ใช้ชัดเจนสมบูรณ์ทุกอย่างทั้งหมดครับ มุดให้ดูช่วงล่างนิดนึงครับไมล์น้อยต้องช่วงล่างแบบนี้ครับเห็นไหมต้องเงาเงานะครับตัวหม้อพักปลายท่อแบบนี้ เห็นไหมโชคเชิร์กนะครับต้องไม่มีรั่วไม่มีซึมอันนี้ยังไม่ได้ล้างนะเดี๋ยวผมล้างสปาแบบ VIP ให้เลย นะครับทีนี้เรามาดูที่ด้านหลังฝั่งขวากันบ้างครับ นะตัวบอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันมุมคมเป๊ะมากนะครับตัวรถสวยคมกริบเลยนะฮะ มาดูด้านฝั่งคนขับดีกว่า นี่นะมือจับประตูเป็น Smart Entry เรียบร้อยแล้วก็มี blind spot ด้วยนะครับแจ้งเตือนมุมอับที่ด้านข้างเห็นไหม มีมาให้ด้วยนะก็ถือว่าดีมากครับเวลาเราจะเลี้ยวแซงเลี้ยวปาดหน้าคนอื่นนะครับถ้ามีรถอยู่ใกล้เคียงมันก็จะร้องแจ้งเตือน นะครับสติกเกอร์มุมเสาบีนะฮะนี่เห็นไหมกริบๆนะครับไม่มีแปะไม่มีพ่นนะครับปีกเปิกสวยตึงกระชับนะครับฟูๆแน่นๆแบบนี้เลยนะส่วนพวงมาลัยนะครับได้เป็นแบบ multifunction นะครับ multifunction มี รับสายวางสาย คลิกโหมดต่างๆสั่งการด้วยเสียงได้หมดเลยผ่านพวงมาลัยนะครับท้ายตัด นะใครหัวใครตัวสูงเข่ายาวเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะติดนะคุณผู้ชมเห็นไหม นะมันท้ายตัดมามันกันโดนหัวเข่าเรานี่ถือว่าดีนะครับแล้วไมล์ก็ไม่เยอะคันนี้ไมล์ประมาณ 65,000 โลเท่านั้นเอง นะครับสวยครับคุ้มแล้วคุณผู้ชมแล้วดูกล้อง เนี่ยกล้อง360มีมาให้แล้วครบๆนะครับเรื่องของแอร์ได้เป็นแอร์ดิจิตอลออโต้ชัดเจนนะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ CVT นะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวปุ่ม Push Start นะครับ Power Outlet 12 โวลต์ 120 วัตต์นะ USB AUX ครบคันครบเลยที่วางแก้วน้ำ2ใบกุญแจเป็นลักษณะแบบนี้ สวยฮะคุ้มครับ นะไม่อยากให้พลาดกันนะครับ 349,000 ราคานี้รีบเลยติดต่อสอบถามกันเข้ามาผ่อน 6,000 เท่านั้นนะครับตลอดอายุสัญญาใครสนใจรีบเลยนะครับวันนี้วุฒิขออนุญาตนะครับขอตัวลานะครับเพื่อนๆเนี่ยไปก่อนแต่เพียงเท่านี้และคลิปหน้าจะมารีวิวรุ่นไหนฝากติดตามไปด้วยวันนี้สวัสดีครับ